สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ฮะ เริ่มต้นข่าวแรกครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าว tier สองครับ ออกมารายงานผ่าน Caught Offside ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยรู้สึกแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของอ็องโตนี่ มาร์ซิยาลครับ ตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะ เขายังถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรครับ แต่แน่นอนฮะก่อนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสร มาร์ซิยาลต้องการให้แน่ใจก่อนว่าเขาจะได้เวลาลงเล่นที่มากพอนะครับ มาต่อกันที่เจสันเบิร์ดนะจากเทเลกราฟครับ รายงานว่าคาเซมิโร่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกในพรีเมียร์ลีกครับ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะออกไปเยือนกูดิสันพาร์คพบกับเจ้าถิ่นเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับ โดยเจสันเบิร์ดได้รายงานว่าเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการคาเซมิโร่นะครับ เมื่อรู้ว่าตัวคาเซมิโร่ต้องการออกจากเรอัลมาดริดนะ เขาจึงชื่นชอบในดีลของคาเซมิโร่มากกว่า และผลักดันให้เซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ครับ จากที่ตอนแรกยูไนเต็ดจะไปเซ็นสัญญากับอาเดียง ราบิโอ จากยูเวนตุสนั่นเอง มีแหล่งข่าวนะครับ แจ้งว่าเลสเตอร์ซิตี้สนใจยืมตัวดอนนี่ ฟานเดอร์เบคครับ ในเดือนมกราคมนี้นะ พร้อมออปชั่นซื้อขาดด้วยนะครับ ก็เรียกว่าฟานเดอร์เบคยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ก็มีลงมาเป็นตัวสำรองบ้างนะ รู้สึกจะช่วงแรกๆเนาะแล้วก็เจ็บไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าเกมยูโรป้าเนี่ยจะได้โอกาสบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับดอนนี่ ฟานเดอร์เบค ข่าวสุดท้ายครับ ร็อบ ดอลสันนะ จาก อี เอส พี เอ็น ครับ รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยตัวฮะ คริสเตียโน โรนัลโดออกจากทีมฮะ ในเดือนมกราคมนี้ฮะ หากเจ้าตัวไม่สามารถเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเอริกเทนฮากได้ แหล่งข่าวบอกว่าทัศนคติในการฝึกซ้อม และทัศนคติต่อเกมของโรนัลโดเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ เพราะมันชัดเจนนะว่าเขาต้องการอยู่ต่อ แต่เขาหมดหวังครับที่จะใช้เวลาในปีสุดท้ายของเขาให้ดีที่สุด นอกจากนี้แหล่งข่าวยังบอกว่าเทนฮากเข้าใจในสถานการณ์ของโรนัลโด แต่ตัวเทนฮากเองก็ยังลังเลครับที่จะปล่อยโรนัลโดออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคม และล็อบดอสันครับได้รายงานต่อว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้รับแจ้งเรียบร้อยนะครับถึงความเป็นไปได้ที่จะใช้จ่ายในช่วงตลาดต่อไปครับว่าค่อนข้างน้อยนะ อาจจะต้องรอถึงซัมเมอร์หน้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการยากแน่นอนครับที่จะหาคนมาทดแทนโรนัลโดในเดือนมกราคมครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะครับ ผมว่าก็ยังพอมีเวลานะครับ ที่โรนัลโดจะเรียกฟอร์มกลับมานะในช่วง ก่อนที่ตลาด เดือนมกราคมจะเปิดขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องรอดูครับ เพราะจริงๆ อย่างอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลก็ทำผลงานได้ดีนะครับ และระบบของเทนฮากค่อนข้างเน้นไปทาง pressing ด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่าโรนัลโดจะ มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนและเมื่อได้รับโอกาสแล้วจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าครับสำหรับการทำภาพสวยๆในเพจของเราด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อไปกันได้เลยนะ สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย รวมถึงไปไลค์เพจ Facebook ของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ